ที่นั้นมันเป็นบ้านช้างมึงน่าจะสงวนไว้ให้ช้างมันอยู่ก็พอแล้วไอ้ห่ามึงคิดแค่นี้ไม่เป็นหรือไงวะแม่งคิดไม่เป็นมานี่เดี๋ยวกูจะเอาตีนคิดให้มาไอ้เหี้ย ผมรู้ว่านี่มันเป็นที่อยู่ของช้างให้ช้างมันอยู่เหอะคนมีที่เยอะแยะแล้วมึงอยากสร้างตรงไหนมึงก็สร้างไปซิ เมื่อกี้นี้ผมไปไหว้พระนเรศวร ตอนที่ผมจุดธูปนะครับพนมมือขึ้นเหนือหัว ผมบอกว่า ภาวนา ภาวนาให้ผมตกนรก เพราะผมจะไปรออยู่ที่ปากประตูนรก พร้อมกับช้างหลายๆเชือก เตรียม เตรียมรอไอ้พวกเฮียนี่ลงไป จะให้ช้างแก้แค้นครับ จะให้ช้างกระทืบแม่งให้แบนให้หมดเลย มันจะได้รู้ว่าการตายครั้งที่สองนั้นเป็นยังไง จริงๆ ผมเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นพระนเรศวรขี่ช้างโอ้ บรรพชนบรรพสัตว์ของเรานั้นเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงให้กับแผ่นดินนี้ทำไมมึงถึงจองล้างจองผลาญเขานักวะไอ้ชิบหายเอ้ย